สนามกมสิบแปดทุกคนตอนนี้ก็สนามเปิดแล้วนะวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะใครที่แบบว่าว่างๆแบบว่าเส้นคันเร่งก็นะเจอเจอกัน ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะเพราะว่ารถไม่ได้สตาร์ทมาประมาณสองชั่วโมงนะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนนะ นี่นะทุกคนนะ ก็สนามกมสิบแปดทุกคนตอนนี้ก็สนามเปิดแล้วนะวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะใครที่แบบว่าว่างๆแบบว่าเส้นคันเร่งก็นะเจอเจอกันได้เจอกันได้นะก็โอเคก็เดี๋ยวเราจะพามาดูรถกันนะ ว่าตอนนี้รถมันเป็นยังไง รถมันก็เป็นรถนั่นแหละแต่ว่าสภาพมันเป็นยังไงทุกคนนะไปก็มาดูกันเลย ก็ บอกก่อนเลยว่า กมสิบแปดนี่คือผมพาไปสองคันนะพาเวฟร้อยสิบแดงกากๆไปนะกับ ร้อยยี่สิบห้า มันเป็นรถทิปมันทุกคนนะร้อยยี่สิบห้านะแต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เอ็กหรอกเออไป
Okay.
ดูเวฟแดงก่อนเลยทุกคน นี่ทุกคน เวฟแดงตอนนี้เป็นสเต็ป ห้าสิบมิล ห้าสิบมิลวงเล็บไล่ไม่ลง นะขวาลงโลกเลย <laughs> โอเคก็จะเป็นสภาพตลอแบบนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อดู นี่เราต้องถ่ายท่อหน่อยถ่ายท่อ ท่อเป็นท่อ โบ สวนดอกไม้นะครับทุกคนเด็ดเท่ก็สเปคมันเป็นประมาณห้าสี่นะแต่ตอนนี้ก็
Okay.
ลูกยังไม่ได้ขยับนะทุกคนนะ ลูกยังห้าสิบมิลเท่าเดิมอ่ะทุกคน นี่นะ ก็วันที่ผมไปจะมีน้องๆไปประมาณ น้องๆในทีมงานนะก็ประมาณ สิบสามสิบห้าคนประมาณนี้ก็เดี๋ยว รอดูกันว่ารถน้องๆเขาจะลอยๆกันบ้างไหมนะ เออ มาฟังเสียงนะ โอเคทุกคนเสียงก็จะประมาณนี้นะแบบว่า มันดังกับท่ออย่างเดียวทุกคนนะ มันแบบว่าดังเฉพาะท่ออย่างเดียวคือรถมันยังไม่ ไม่สมบูรณ์นะทุกคนไม่โอเคเท่าไหร่นะ โอเคก็จบไปคันแรกนะคันนี้แต่ว่าอาจจะไปแบบว่าทรงเว้นๆนะไม่ใส่กระจกใส่ตะกร้าอะไรพวกนี้ไปไม่ใส่ไปนะเออจะไปแบบเว้นๆเลย
Okay.
ก็คันต่อไปทุกคนนะ เวฟร้อยยี่สิบห้าลูกห้าเจ็ดชักห้าสเต็ปดันโลทำมาแล้วสองปีขี่ประมาณสองพันกิโลเมตร นะ อะไรของกูวะเฮ้ย มาทุกคนก็ คันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ไล่ ยังไม่ได้ไล่สเตอร์นะผมว่าจะไล่สเตอร์ประมาณแบบว่าสนามมันประมาณกิโลวะ ไม่ถึงกิโลทุกคนนะประมาณแปดร้อยเมตรนะก็ก็ไล่ไปประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไล่เลยทุกคนนะก็ ล้างแล้วก็จอดไว้เฉยๆคือแบบว่า อยากให้มันสดๆนะทุกคนนะเก็บความสดเอาไว้ก่อนนะเออ ก็สำหรับใครที่ไปแล้วเจอกันนะทุกคนนะกมสิบแปดวันที่หนึ่งนะ อืมก็เจอกันนะเออ
Okay.
ใครที่อยากอยากจะมาแดกคันนี้นะทุกคนก็เห็นนะว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะใครที่แบบว่าทำมาแรงกว่าแล้วก็อยากจะมาแดกก็เชิญได้เลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็มาสตาร์ท ฟังเสียงท่อเลย ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะเพราะว่ารถไม่ได้สตาร์ทมาประมาณสองชั่วโมงนะ อันนี้คือสตาร์ทแบบว่าเสียงท่อแบบเครื่องเย็นๆเลยนะคนนะ เครื่องเย็นๆเลยไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรคือหนวกหู โอเค เสียงกระแทกแม่งได้เลยว่ะ กระแทกแบบว่าตึ๊บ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 เลย โอเคทุกคนหลังจากที่ว่าเราฟังเสียงท่อไปแล้วนะผมจะมาให้ดู รถสักนิดนึงนะว่าสภาพมันเป็นยังไงนะ ก็เวฟร้อยสิบคันนี้ไม่ใช่รถเบาไม่มีอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะมีแค่อาร์มย่นเจาะแค่นี้นะทุกคนนะที่เหลือคือโช้คแผงคอแฮนด์อะไรพวกนี้คือเดิมหมดเลยทุกคนนะไม่ได้ไล่เบาอะไรเลยแต่ว่า แค่ทำทรงเฉยๆทำจัดทรงอะไรพวกนี้เฉยๆก็ประมาณนี้ทุกคน ร้อยยี่สิบห้าก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ร้อยยี่สิบห้านี่คือแบบว่าเดิมสุดๆ อาร์มก็อาร์มเดิมนะทุกคนนะก็กันตกอะไรพวกนี้ก็ใส่นะถอดแค่กระจก กระจกกับตะกร้าประมาณนี้ไม่มีรถแบบว่า เบาอะไรแบบนี้เลยนะเออ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ วันที่หนึ่งนะทุกคนนะวันที่หนึ่ง ถ้าใครไปสนามกมสิบแปดก็ ถ้าเห็นผมว่าอะไรก็ทักได้นะทักได้ผมเข้ามาหากันได้ทุกคนนะเออเข้ามาหามาทักทายกันได้มาหรือว่าขอสกิดได้นะคุณนะ
Okay.
มีให้เล่นแค่สองคันนี้ทุกคนนะ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนสวัสดีครับ